ค่ะ
อ่าเข้าอย่างนี้แล้วก็ไล่ออกมา ผมจะออกบาง อันนี้คือการแต่ง อันนี้มาทำทีหลังก็ได้
อ๋อค่ะ
ได้พวกแง่เราไงให้หมดให้มันดู smooth กันแล้วเราค่อยมาจัดแต่งเนี้ยนิดนึง นะคะ นิดนึง แต่อันนี้มันยังไม่ไดยังไม่ไม่หมดไง
ช่วงนี้มันยังหนาอยู่
อ่าก็ก็เดี๋ยวมาเก็บอีกทีนึงได้นะ อย่างเงี้ย สามารถไล่ได้เนี่ยหยิบออกมานะจะบิดก็ได้ แล้วก็สับจากกลางมา สี่ อ่าอ่ะ
อืม สวยเลยค่ะ
อย่าสับมันจนมันขาดหายนะ ต้องจับจังหวะด้วยล้อมแลมล้อมแลมแล้วก็ นะคะ เมื่อกี้มันบิดไปทางนู้นนะคะ ผมผู้ชายอย่างนี้อย่าให้เจอนะ บางครั้ง งานงานของเราคือต้องดูว่าเราเก็บอะโอเคไหมนะ พอเราตัดตรง นะคะ พอตัดตรงแล้วมันจะทู่ๆ แล้วก็ ยกเช็คนิดนึง นี่นะ ความไม่ balance คือ นะ อันนี้คือสับสับแบบอย่างนี้มันเป็นโพรงนี้หนาใช่ไหมอ่าหนาหรือว่าสับแบบไหนก็แล้วแต่ละเราเพราะนั้นเราก็ไล่ เพื่อให้บางครั้งมัน มันไม่ balance กัน อันนี้ยาวยาวออกมา ความบางอะนะยาวยาวเกินนะคะ อย่างเงี้ยหมายถึงที่ครูบอกมันเป็น ชี้ออกมาเราก็แต่งพอพอเราไดเสร็จอ่ะมันจะเห็นงานที่เรา ทำเอาไว้นะคะอย่างเงี้ย ตรงนี้หายตรงนี้มีมันก็เลยดูโบไป นะเราก็ต้องมาแต่งนะคะ แต่ง สมมุติว่าเรารู้สึกเออตรงนี้มันหนาเรายกเฉพาะที่เราไม่ต้องยกข้างล่างเรายกเฉพาะ เห็นไหมพอยกปุ๊บมองออกไหมว่ามันหนา แต่นี้มันบุ๋มเหมือนมันอาจจะสั้นไป เนี่ยเราก็ยกเฉพาะ ไม่ต้องยกข้างล่างมาเราก็ดูว่ายกแล้ว แล้วเนื้อผมตรงนี้นะคะเราก็เก็บ นะคะ คือกรรไกรอยู่ในมือตามองเห็น การแก้ปัญหาคือเฉพาะจุด นะคะเฉพาะจุด เหตุมันหนาผลต้องการให้มันบางกว่านี้เราก็เก็บ นะคะแต่ทีนี้ไดตรงเนี้ยอันนี้คือยกไปเรื่อยแล้วมันก็เริ่มเริ่มลอยเริ่มลอยเริ่มลอยกลายเป็นอยู่นู่นแล้วนะคะ นะคะจริงๆแล้วความทุยตรงเนี้ยมันจะไม่ต้องสูงขนาดนี้เห็นไหมความสูงอยู่นี่แล้ววัดลงมามันไม่อยู่ตรงนี้เลย นะคะ
ธรรมดากลางความทุยมันต้องอยู่กลางกลางใบหูด้วยอาจารย์
ใช่ ใช่อันนี้มันไปอยู่เหนือโค้งหูนะคะ อันนี้อันนี้งาน งานยกสูงอันนี้งานเท นะคะเนี่ย ตรงนี้คือ ได้ละแต่อีตรงนี้มันหายไปเยอะของพี่สมชายอ่ะ นะอันนี้คืออาการตัด ตัดไปตัดไปทีนี้เพราะถ้าเราไปเจออย่างเงี้ย นะคะเราเราก็ต้องแก้ปัญหาโดยการเอาตรงนี้ออกให้บางมาก นะคะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไม่ในนี่นะคะ แล้วด้านข้างมันก็เลยไม่ไปไป มันไม่ไปล้านกันกับด้านข้าง ด้านข้างเหมือนมันจะยาวมาก นะคะถ้าเราออกประมาณแค่นี้ นะคะเราค่อยๆแต่งนะคะเหมือนกับให้มันเป็น เส้นนี้อ่าอันนี้มาอย่างนี้
อืม
อืมแต่นี้กลายเป็นว่าอันนี้มันยาวเป็นปีกนะคะส่วนนี้ตรงเนี้ยเราก็เน้นคำว่า คุยสูง แล้วก็นี่ก็ให้บางไป นะคะแต่ถ้าตรงนี้ยาวลงมาอีกนิดนึงจะสวย นะคะทีนี้อยากให้ทุย ถ้าเราอยากให้มันทุย นะ เราดันฝึกดันโคนทีนี้ ตอนนี้เราหัดดันหัดเนี่ยดึง นะใครยังใช้นิ้วก้อยไม่เป็นตักอ่ะ ตักแล้วก็หวีอันนี้ลงก่อนนะ หวีลง ถ้าไม่หวีลงมันจะพันกันแล้วก็ดันขึ้นไป เห็นไหมโคนมันจะโยกขึ้นไป นะคะ ถ้าติดให้เขย่า ค้างไว้ก่อน อย่าดึงออกอย่าดึงอะไรออก
อย่าดึงหวี อย่าดึงหวีออก
แปรง
เออเออ
อ่า นะคะเอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดันใจเย็นๆเวลาใดอ่ะ อย่าดึงปัดดึงปัดผมแห้งนะคะ นะคะใดดึงเห็นไหมครูใช้ของใครใช้อย่างนี้โอ้น่ารักเกินไม่มีกำลังเลยนะคะกล้ามเนื้อไม่มีกำลังไม่ได้ นะคะลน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 นะคะแล้วก็ค่อยปล่อย นะผมจะโยกโคนขึ้นไปจะทำแล้วก็เป่า นะคะ ถ้ามันอยู่แล้วเราเป่าไปเนี่ยมันจะอยู่เลย นะคะเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นไง คุย อ่า ดันขึ้นไปดันขึ้นไปดัน ดันให้ถึงโคน ถ้าไม่รู้ว่าดันไงเราหมุนกับมือเราแค่นี้ เรารู้แล้วบางคนไม่หมุนอะหมุนอยู่ตรงนี้บอกให้ดันโคนอันนี้คือโคนหัดทำกับมือนะคะการเรียนรู้อะเราเราฝึกฝึกได้ทุกส่วนกับร่างกายเรานี่แหละ อ่าให้มันมีความพองเท่าๆกันนะคะ ค่อยๆออกมานะคะให้มีความพองเสร็จแล้วเราเป่าเป่าไปเถอะเขาก็จะอยู่ นะคะเขาก็จะอยู่เพราะเราดันโคนนะคะตรงนี้ สมมตินะสมมติว่าอ่ะครูอัดตรงนี้เข้าไป บังคับด้วยการได นะแทนที่เราจะตัดออก นะคะแล้วผลมันจะออกมายังไงอันนี้เขาเรียกว่าดัน ดันส่วนโคนอัดเข้าไปให้มันแฟบ นะก็คือบิดอยู่แค่ตรงเนี้ยนะบิดตรงนี้ นะบางครั้งการตัดซอยเราก็จะไหลไปเรื่อยตัดไปเรื่อยไหลไปเรื่อยมันก็จะทำให้ ความสั้นนะคะ บิดบิดให้อยู่แล้วก็อัดไว้อย่าเพิ่งคลายออกนับหนึ่งถึงสิบในใจหนึ่งสองสามสี่สิบปล่อยจะอยู่นะคะแล้วก็หวีดู นะคะ เส้นผมมันโดดมันดีด ผมรองทรงอ่ะตัวดีดเลยสำหรับคนผมอะไรแข็ง
อืม
แล้วก็ขอบผมดีดแล้วแล้วอัดเข้าไปแล้วค่อยเอาปัตเตอร์เลียนมาลูบอีกครั้งหนึ่ง นะบางคนแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้นะคะอ่าอันนี้มันจะเห็นการตัดผมที่ไม่สอดคล้องกัน นะคะก็คือ นะไม่สอดคล้องกันยังไงตรงนี้มันลากไปตรงนี้มันพองอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะอย่างน้อยนะคะ อ่าทีนี้ตรงนี้ ต้องการให้มันพองเราก็คือดันอะไรโคนจากที่เราไดพืชไดพืชมาเราทีนี้นิ่งๆนับหนึ่งในใจ
ดันโคน
นับหนึ่งในใจแล้วเสร็จแล้วไดตรงนี้ใหม่แล้วก็ถ้าเราต้องการให้ตรงนี้ นะคะมันอยู่ที่การไดไม่ใช่ทรงคอมมาก็ไดแบบที่ครูทำเนี่ยเฉพาะช่อช่อตรงนี้จุดเดียว นะคะจุดข้างบนเนี่ย curve เนี่ยนะคะเราก็เน้น
เห็นเด็กวัยรุ่นแถวบ้านพูดทรงคอมมาคอมมาก็งงอยู่
ได อยู่ที่การไดนะไดดันโคนเหมือนกัน
คอมมา ดันโคน
นะดันโคน ถ้าดันโคนไม่ได้ก็จบก็ทำไม่ได้ก็อย่างดีก็แค่เอานิ้วล็อกไว้ แล้วก็หาผลิตภัณฑ์ ใส่นะคะอันนี้อยู่ที่การไดเซ็ตนะคะถ้าคุณสามารถไดได้ นะคะ มันก็ทำได้ ไดปัดได้ไดตรงได้ นะคะให้รู้ว่า มันจะต้องไดยังไงทั้งหมดนะคะ นะคะอ่าแล้วก็มันก็จะโยกโคนอย่างนี้เราก็ค่อยเอา ไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยเอาหัดเอาผลิตภัณฑ์แปะไว้นะคะ ส่วนล่างนี้ไดธรรมดา นะคะไดธรรมดา แถบหนึ่งอ่ะอ่าช่อช่อนี้นะคะ เพราะบางครั้ง ความพองอ่ะ มันพองเกินอ่ะ ลูกค้าก็จะรู้สึกว่า มันเยอะไป บางคนดันไม่รู้ก็ดันตั้งแต่ข้างล่าง พอดันตั้งแต่ข้างล่าง มันพอง เดี๋ยวก็จะเดินตูดบิดไปเลยทีนี้ นะคะ อ่า นะคะ พออยู่แล้วเราก็ดันทีนี้เราก็ นะคะ ใช้มือเราเนี่ย หัดดึงช่วย ที่จะยกนะ อ่ายกนี้ นิ้วชี้ นิ้วกลางเนี่ยโยก นะให้มันอยู่ทิ้งเอาไว้ ทิ้งเอาไว้นะคะ ผม ในแบบน้องเขาก็จะโยกขึ้นเสร็จแล้วเราก็ค่อยถ้ามันอยู่ตัวหรืออะไรแล้วอ่ะเราค่อยเอาตัวช่วย ตัวเซตออกมาจับนี่แต่อย่าไปโปะนี้นะจับนี่เฉพาะที่จับทรงจับอะไรแล้วอ่ะ ไป นะคะให้ดูเป็นธรรมชาติที่สุดแล้วก็ คุณจะเอาสูงแค่ไหนล่ะคุณก็โยกไปสิการใดผมไม่ได้ใดได้เฉพาะแปรง การใดผมใดได้ด้วยอะไร
นิ้วมือ
นิ้วมือนะคะ เหมือนมีท่านหนึ่งเขาเป็นนักแข่งเลยอะนะก็เวลาคุยกันมือเราดึง นะคะดึงนิดๆแต่งบางคนขนาด เป่านะ ไม่ใช่เป่าคาถานะ เอ่อเพื่อให้ทรงแล้วก็ทุกอย่างนะคะมันมันสามารถได้หมดแหละนะคะ ได้ไหมได้ได้หมดแหละนะคะอ่ะ